เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่เพื่อนๆตามหามากเลยนะครับ ที่เขียนว่านะครับมีหนังสือเขียนว่า หนึ่งร้อย ปีนะครับเสด็จประพาสยุโรปนะครับ ประเทศไทยในปี สองพันสี่ร้อยนะครับห้าสิบนะครับ เหรียญนี้นะครับออกมาเพื่อการเฉลิมฉลองการเสด็จประพาสนะครับ ไปเที่ยวนะครับ เมื่อร้อยปีที่แล้วนะครับอ่าต่อไปนี้นะครับเรามาตั้งชื่อร่วมกันว่าเหรียญตัวนี้เขาเรียกว่าเหรียญวาระที่ห้านะครับเหรียญสิบ บาท สองสีนะครับ วาระที่ ห้า ของประเทศไทยนะครับ เหรียญนี้นะครับตีแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับเหรียญละ ห้าสิบ บาทนะครับ แบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับเหรียญละ ห้าสิบ บาทนะครับใครมีต้องรีบตั้งชื่อรุ่นของตัวเองไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าวาระที่ ห้า ของประเทศไทยนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้เหรียญรุ่นนี้ รุ่นนี้นะครับอยากได้เหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ทักมาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ บอกว่าต้องการนะครับเหรียญวาระห้าหรือ วี ห้า เนี่ยจำนวน สิบ เหรียญ ยี่สิบ เหรียญอะไรก็ว่าไปได้เลยนะครับอ่าสำคัญที่สุดก็คือการนะครับที่เพื่อนๆต้องใส่เบอร์โทรที่อยู่นะครับใต้คลิปมาด้วยนะครับ จะได้นะครับติดต่อกันได้นะครับ ทักแชทกันมาเลยนะครับ